สวัสดีค่ะทุกทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวทุ่งนาแห่ง สมบัติค่ะตามข้าวหอมมาก่อนนะคะส่วนนี้ก็คือห้อง ครอบครอบครัวของข้าวหอม แบบ นี่เลยค่ะ นะคะมันจะเป็นแบบ เป็นมุมนักนิดนึงนะคะแต่มันจะเป็นแบบ
แม่ซื้อลูกชิ้นมาด้วยลูกชิ้น
แล้วก็ และข้าวปั้นก็ที่ไม้เป็นลำธาร
แม่ไปเอาลูกชิ้นมา
นะคะ
แม่ไปเอาลูกชิ้นมา
ตามข้าวหอมไปก่อน ค่อยไปชมคลิปข้าวปั้นคลิปข้าวปั้นจะเป็นทีหลังนะคะคลิปข้าวปั้นจะเป็นทีหลัง ช่อง Family Two ค่ะ ส่วนคลิปข้าวหอมจะเป็น Family Two เหมือนกันเป็นช่องเดียวกันนะคะกับพ่อแม่ข้าวหอมข้าวปั้นพ่อโอ้แม่ตอบนะคะ แบบ แบบสวยแล้วก็หล่อมาก ตอนนี้เรามาจับปลากันค่ะ มาจับปลากันนะคะ ว้านี่เลยค่ะ ธงนี้ มาดูธงนี้กันเลย นี่ ทุ่งนาก็